ต่อไปนะครับเราก็จะมา ในวรรคต่อไปนะอันนี้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็น ในวรรคที่ ได้กล่าวเอาไว้แล้วนะครับทุตศีลปัญหานี่อยู่วรรคที่6นะ เมนกะ ปัญหากันที่4วรรคที่6อาจริยานาจริยวรรคนะครับทุตศีลปัญหาฉะนั้นก็จะขอจบ วรรคนี้ไปนะครับ เลื่อนไปที่ วรรคที่7นะครับนิปปปัญจวรรคนะครับขีณาสวะปัญหาขีณาสวะภาวะปัญหา ปัญหาว่าด้วยเรื่องภาวะ ความเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้วนะครับ ก็ จะเป็น ขีณาสวะภาวะปัญโหปัญหาว่าด้วยเรื่อง ภาวะ ความเป็นพระอรหันต์ขีณาสวะเนี่ยก็แปลตามหนังสือแปลว่าผู้มีอาสวะสิ้นแล้วก็คือพระอรหันต์นั่นเองนะครับ พระเจ้ามิลินก็ได้ถามว่าพันเตนาคเสนะตุมเหพนทะ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญพวกท่านพากันพูดดังนี้ก็คือไปฟังพระนั่นแหละนะก็พระเจ้ามิลินนี่จะอ่านทั้งพระไตรปิฎก แล้วก็ไปฟังทั้งพระด้วยนะพอที่ไปฟังพระบางทีไม่เห็นด้วยกับพระเถียงพระนะพระหนีเป็นแถวต้องมีพระนาคเสนมานี่แหละนะครับ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ท่านทั้งหลายย่อมกล่าวดังนี้ว่าโยคิหีอรหะ โยคิหีอรหัตตังปัตโต คฤหัสถ์คนใดที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ดเววาสสะ คติโยภวันติอนัญญา คติสองอย่างนี้เท่านั้น ย่อมมีแก่คฤหัสถ์คนนั้นผู้ที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่มีอย่างอื่น อนัญญาคือไม่เป็นอื่นต้องมีคติสองอย่างมีความเป็นไปได้สองอย่างนี้เท่านั้นก็คืออะไรบ้าง ตัสมิงเยวะดิวเส ปัปพจติวา ปรินิพพายติวาคือต้องบรรพชาหรือบวช ในวันนั้นเท่านั้น หรือปรินิพพานมีคติอยู่สองประการอันที่หนึ่งก็คือบวชนั่นเองอันที่สองคือนิพพานนะแล้วต้องบวชภายใน ตัสมิงเยวะนะในวันนั้นในวันที่บรรลุนั่นแหละทีนี้ก็ต้องดูว่าบรรลุตอนไหนบรรลุตอนเช้าก็มีเวลาเยอะหน่อยนะถ้าบรรลุตอนเย็นก็เอ้าเวลามีหน่อยเดียวนะก็ในวันนั้นนะในวันนั้นนะก็แล้วแต่บรรลุตอนไหนไม่ใช่24ชั่วโมงนะไม่ใช่ภายใน24ชั่วโมงไม่ใช่ภายในวันนั้นนะภายในวันที่บรรลุนะอย่างนี้ให้จำไว้อย่างนี้นะบางท่านก็จะมีบางคนก็บอกอ้าวภายใน7วันภายใน24ชั่วโมงอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างไม่ใช่7วันแล้วก็ไม่ใช่24ชั่วโมงภายในวันนั้นทีนี้ก็ต้องดูว่าบรรลุกี่โมง นะถ้าบรรลุ เรียกว่าเช้าหน่อยก็มีเวลาเยอะนิดหนึ่งถ้าบรรลุสายหน่อยก็มีเวลาน้อยหน่อยอย่างนี้แต่ว่าจริงๆพูดนี่เหมือนห่วงพระอรหันต์เลยนะแต่จริงๆไม่ต้องห่วงท่านเลยนะพระอรหันต์ท่านจะรู้ว่า อายุท่านเหลือหรือไม่เหลือนะครับถ้าอายุท่านเหลือท่านก็บวชนะแล้วบุญเก่าท่านด้วยถ้าอายุท่านไม่เหลืออายุหมดแล้วท่านก็นิพพานก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่นี้เป็นคำอธิบายไว้สำหรับคนรุ่นหลังที่ศึกษาพระไตรปิฎกนะจะได้ไม่งงหรือว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ นะก็ คฤหัสถ์คนใดที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว คติสองอย่างย่อมมีแก่บุคคลนั้นไม่เป็นอย่างอื่นก็คือ 1ต้องบวชภายในวันนั้นเท่านั้น 2คือปรินิพพานณโสดิวโสสักกาอติกเมตุงบุคคลนั้นไม่อาจที่จะยังวันนั้นให้ล่วงไปได้นะไม่อาจจะล่วงวันได้นะอย่างนี้นะครับอันนี้คือพวกท่านเทศนะอันนี้ก็คือ พระเจ้ามิลินยกคำของพระมาพอยกคำของพระมาแล้วก็เลย ถามปัญหาอันนี้คำของพระนะซึ่งถูกแล้วแหละคำของพระถูกต้องแล้วนะครับสเจโสพันเตนาคเสนะตัสมิง ดิวเสอาจริยังวา อุปัชฌายะอุปัชฌายังวาปัตตะจีวรังวานะละเพทะ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญถ้าหากว่า ผู้บรรลุอรหันต์ท่านนั้น ย่อมหาไม่ได้หรือย่อมไม่ได้ซึ่งอาจารย์ซึ่งอุปัชฌาย์หรือซึ่งบาตรและจีวรในวันนั้น อปินุโขโสอรหา สยังวาปัปปเชยะดิวสังวา อติกมยะก็หรือว่าบุคคลท่านนั้น ผู้เป็นอรหันต์นั้นจะพึงบรรพชาด้วยตัวเองบวชเองเลยจับผ้าเหลืองมาห่มเองเลยนะ วันนั้น จะได้ไม่ล่วงไปหรือจะพึงล่วงวันนั้นไปก่อนจะล่วงไปก็ ห่มเองเลยนะ อัญโยโกจิอรหาอิทิมาอาคันตวาตังปับบาเชยวา ปรินิบบาเยยวาก็หรือว่าพระอรหันต์องค์อื่นใดๆที่มีฤทธิ์มาแล้วให้ท่านบรรพชาหรือท่าน ปรินิพพานอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะก็ พระท่านบอกว่าถ้า โยมคนใดนะบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่ ต้องบวชภายในวันนั้นหรือปรินิพพานอันนี้ทุกท่านจำไว้อย่างนี้ส่วนเหตุผลเดี๋ยวจะบอกทีหนึ่งนะ พระเจ้ามิลินก็เลยถามว่าอ้าวถ้างั้นนะถ้าวันนั้นหาอาจารย์หาอุปัชฌาย์หาบาตรจีวรไม่ได้บวชเองได้ไหม หรือ คนมีฤทธิ์อื่นพระมีฤทธิ์อื่นเนี่ยมาจะมาใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ถามเลยนะอย่างนี้จริงๆบวชเองไม่ได้นะแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่พระอรหันต์ท่านจะมาบวชเองเพราะว่าบวชเองมันก็เป็นคนปลอมบวชเป็นเถยสังวาสก็คือ ขโมยบวชมันก็ไม่ได้นะพระอรหันต์ไม่ทำอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ท่านพระอรหันต์นาคเสนท่านก็เลยตอบณโสมหาราชะอรหาสยัง ปัปพเชยะดูก่อนมหาบพิตรพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพระอรหันต์ย่อมไม่ พึงบรรพชาเองจะไม่บวชเองสยังปัปพชันโตเถยังอาปัจจติเพราะว่าเมื่อท่านบวชเองก็จะเข้าถึงซึ่ง การขโมยเขาเรียกเถยสังวาสก็คือขโมยบวชนั่นซึ่งพระอรหันต์ไม่ทำปลอมบวชนั่นเองนะณจะดิวสัง อติกเมยะ จะ วันนั้นจะ ไม่พึงล่วงไปหรือล่วงไปก็ตามอัญญัสสะอรหันตัสสะ อาคมังพเวยะวา ณวาพเวยะ หรือการมาแห่งพระอรหันต์องค์อื่นจะพึงมีหรือไม่พึงมี ตัสมิงเยวะดิวเส ปรินิพพาเยยะ ท่านก็จะพึงปรินิพพานในวันนั้นเท่านั้นอันนี้ก็คือ ท่านไม่มีวันบวชเองนะแม้วันนั้นจะยังไม่ล่วงไปวันนั้นจะยังมีแต่ว่าจะให้ท่านบวชเองนี้ไม่ได้ ส่วนการมาของพระอรหันต์ก็แล้วแต่บุญกรรมของท่านทำกันมากับอรหันต์องค์ไหนจะมาหรือไม่มาก็ตามแต่ว่าท่านจะต้องนิพพานภายในวันนั้นเท่านั้น นะฉะนั้นกรณีที่วันยังไม่ล่วงไปเนี่ยไม่มีการที่ท่านจะบวชเอง นะส่วนการมาของพระอรหันต์นั้น มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะก็ตอบเป็นประเด็นไปแต่ว่ายังไงก็ปรินิพพานภายในวันนั้นแน่นอนอันนี้ก็เรียกว่าฟันธงเลยประมาณนั้นนะอันนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตัสมิงเยวะดิวเสปรินิพพาเยยะจะพึงปรินิพพานในวันนั้นแน่นอนประมาณนี้เท่านั้นอย่างนี้นะครับ พระเจ้ามิลินก็เลยได้ถามต่อไปเตนะหิพันเตนาคเสนะอรหันตัสสะสันตภาโววิชหิโตโหติ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้น ความมีอยู่แห่งความเป็นพระอรหันต์นี้ น่าจะมีลักษณะที่เป็นเหตุ สำหรับ ทำให้หมดชีวิต หรือว่าเป็นเหตุฆ่าชีวิตไปนะ วิชหิโตเป็นเหตุ ทำลายชีวิตหรือชีวิตาหาโรชีวิตาหาโรฆ่าชีวิตนำชีวิตไปเยนะอธิคตัสสะชีวิตหาโรภวติเป็นภาวะที่ฆ่าชีวิตหรือเป็นเหตุให้ ผู้นั้นต้องเสียชีวิตนะสันตภาโว ภาวะความมีอยู่ของความอรหันต์นะถ้ามีภาวะความเป็นอรหันต์มีอยู่ในตัวเนี่ยภาวะนี้เป็นตัวภาวะที่ไปทำลายชีวิตของคนนั้นประมาณนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า ท่านพระนาคเสนบอกแล้วว่าจะต้องนิพพานภายในวันนั้นก็เลยถามว่าถ้างั้นแล้วความมีอยู่ของความเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นภาวะที่ ฆ่าชีวิตนะเป็นภาวะที่ทำให้บุคคลนั้น ต้องสิ้นชีวิตนำชีวิตเขาไปนำความเป็นอยู่เขาไปนะอย่างนี้ทำนองนี้ ท่านพระอรหันต์นาคเสนก็เลยตอบว่าวิสมังมหาราชะ คิหิลิงคังดูก่อนมหาบพิตรความจริงแล้วนะ เพราะว่าเพศของคฤหัสถ์นี้เป็นเพศที่ไม่สงบวิสมัง คิหิลิงขังเพศคฤหัสถ์นะเพศคฤหัสถ์ก็คือพวกญาติโยมแบบพวกเราเนี่ยนุ่งห่มเสื้อผ้าอยู่บ้านครองเรือนบ้างไม่ครองเรือนบ้างเนี่ยอย่างนี้นะครับเป็นเพศที่ไม่สงบเป็นเพศที่ไม่สม่ำเสมอไม่ราบเรียบนะขึ้นขึ้นลงลงจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กมาหลากหลายเหลือเกินนะ วิสเมลิงเค ลิงคะดุปละตายะ อรหัตตังปัตโตคิหี ตัสมิงเยวะดิวเสปปชติวา ปรินิบายติวาครั้นเมื่อเพศ ที่ไม่สม่ำเสมอ มีอยู่อย่างนี้นะคฤหัสถ์ผู้ บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็ต้องบวชภายในวันนั้นเท่านั้นหรือปรินิพพานนะเพราะความที่เพศคฤหัสถ์นั้นเป็นเพศที่เลวทรามเป็นเพศชั้นต่ำเป็นเพศที่ ไม่มีกำลังทุพพละก็คือไม่มีกำลังนะไม่มีความสามารถพอที่จะรองรับ คุณของพระอรหันต์ได้เนโสมหาราชะโดโสอรหันตัสสะ อรหัตตัสสะดูก่อนมหาบพิตรโทษแห่งความเป็นพระอรหันต์ไม่มีเนโสก็นะเอโส นะ นะเอโสโตโส โทษนั่นไม่ใช่โทษของความเป็นพระอรหันต์ คิหิลิงคัตเส เวโสโดโสยะดิดังลิงคะตุปปลตานั่นมันเป็นโทษ ของ เพศคฤหัสถ์ที่มีลักษณะเป็นเพศไม่มีกำลังมีกำลังสามกำลังไม่พอนะอย่างนี้นะครับนะ ฉะนั้นที่ คฤหัสถ์บรรลุอรหันต์แล้ว ต้องบวชภายในวันนั้นหรือถ้าไม่ได้บวช ก็จะปรินิพพานนี้ ไม่ใช่โทษของความเป็นพระอรหันต์ แต่เป็นโทษของเพศคฤหัสถ์ ที่มีกำลังสามหรือว่ามีกำลังน้อยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็ คำตอบหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกท่านก็สามารถ ขีดเอาไว้หรือ ตอบเอาไว้ได้เลยนะก็คือเป็นโทษของความ เป็นคฤหัสถ์หรือโทษของเพศคฤหัสถ์ ที่มีกำลังน้อยนะเหตุผลก็คือมีกำลังน้อยทุพพละลิงคะทุพพละตานะส่วนเพศบรรพชิตนั้นเป็นเพศที่มีกำลังเยอะก็สามารถรองรับ คุณสมบัติหรือคุณธรรมของพระอรหันต์ได้ส่วนเพศ คฤหัสถ์นี้มีกำลังน้อยไม่อาจจะรับได้เพศบรรพชิตจึงจะรับได้นะอย่างนี้ทำนองนี้ท่านก็เลยอุปมานะครับ อุปมาหลายอย่างด้วยกันนะอุปมาเรื่องของอาหารนะครับอาหารก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละแต่ว่า บางส่วนของอาหาร มันมีโทษมันไม่ย่อย ก็ทำให้คนตายได้เราก็บอกว่าอาหารทำให้คนตาย <laughs> จริงๆนะอาหารมันก็จะบอกว่าอาหารทำให้คนตายก็ไม่ได้จริงๆอาหารเนี่ยมันก็มีประโยชน์ของมันไม่มีโทษอะไรหรอกแต่ว่าส่วนบางส่วนของอาหารน่ะ มันไม่ย่อยเพราะว่า น้ำย่อยมันมีกำลังน้อยไม่อาจจะย่อยส่วนบางส่วนได้นะไม่ใช่ ไม่อาจย่อยอาหารทั้งหมด ไม่อาจย่อยส่วนบางส่วนได้ก็เลยคนนั้นก็เลยตายเพราะกินข้าวเลยนั้นไม่ใช่โทษของอาหารแต่เป็นโทษของส่วนที่ย่อยไม่ได้นะครับอันนี้ก็ อุปมานะครับ หรืออุปมาที่สองนะครับก็มีหลายอุปมาด้วยกันนะอันนี้ผมพูดคร่าวๆนะครับอุปมาเหมือนกับ เสื่อหญ้าผืนเล็กๆผืนหนึ่งนะครับเสื่อหญ้าเอาไปปูไว้ แล้วก็เอาก้อนหินใหญ่มาเลยทับลงไปที่เสื่อดึงขึ้นขาดเลย <laughs> หรือยังไม่ดึงขึ้นพังซะแล้วอย่างนี้นะ ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เป็นโทษของก้อนหินอะไรหรอกมันเป็นโทษของไอ้เจ้าเสื่อเล็กๆที่มันเป็นเสื่อหญ้าเนี่ยมันกิ๊กก๊อกไปหรือว่ามันบางไปมันไม่แข็งแรงอย่างนี้ทำนองนี้มันเลยรับ กำลังหรือน้ำหนักของก้อนหินไม่ได้นะครับทำนองนี้นี่เป็นอุปมาของท่านนะก็คล้ายๆกับเพศคฤหัสถ์นี่อุปมาก็เหมือนกับเสื่อหญ้าที่มันไม่แข็งแรง คุณของพระอรหันต์นี่เหมือนกับก้อนหินทับลงไปก็พังเลยประมาณนั้นนะ นี่ก็ไม่ใช่โทษของก้อนหิน ไม่ใช่โทษของความเป็นพระอรหันต์แต่เป็นโทษของเพศคฤหัสถ์ที่มีกำลังน้อยนะครับ อันนี้ก็ อุปมาที่3อุปมาต่อมาก็อุปมาเหมือนกับ บุรุษคนหนึ่งที่มีกำลังน้อยนะมีคนสนับสนุนน้อยนะเป็นคนอ่อนแอมีชาติกำเนิดต่ำมีบุญน้อยนะแต่ว่าได้ราชสมบัติใหญ่มากนะ แบบว่าโอ้โห ครองนั่นครองนี่เยอะแยะมีอำนาจวาสนามากมายเลยคนนี้ก็จะรักษาไม่ได้หรอกนะก็ต้องเสื่อมจากอิสริยยศหรือว่าต้องโดนริบราชสมบัติหรืออื่นๆก็ว่าไปอันนี้ไม่ใช่โทษของราชสมบัติ แต่ว่าเป็นโทษของบุรุษคนนั้นที่มีกำลังน้อยความรู้ก็น้อยชาติก็ต่ำบุญก็น้อยอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับนี่แหละเป็นอุปมานะ พอ อุปมาเรียบร้อยแล้วก็ได้สรุปนะครับ เอวะเมวะโขมหาราชะ อรหัตตังปัตโต คิหีเตนะลิงเคนะอรหัตตังทาเรตุงนะสักโกติ ดูก่อนมหาบพิตร ฉันนั้นเหมือนกันแล คฤหัสถ์ผู้บรรลุถึงแล้วซึ่งความเป็นพระอรหันต์ย่อมไม่อาจเพื่อจะทรงความเป็นพระอรหันต์ด้วยเพศนั้นได้ ไม่อาจจะทรงไว้ได้ ไม่ใช่ความผิดของ ความเป็นพระอรหันต์หรือว่าไม่ใช่โทษของความเป็นพระอรหันต์เพราะความเป็นพระอรหันต์นี้ไม่มีโทษโดยประการทั้งปวง เพราะโทษทั้งหลายคือกิเลสความเป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลสก็คือไม่มีโทษเลยนะอย่างนี้ แต่ว่าเพศของคฤหัสถ์นั้นไม่อาจจะทรงความเป็นพระอรหันต์เอาไว้ได้เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้น ตัสมิงเยวะดิวเส ปัปปจติวาปรินิพพายติวาเพราะเหตุนั้น คฤหัสถ์ผู้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ใน วันนั้นก็ต้องบวชภายในวันนั้นเท่านั้นหรือ ย่อมปรินิพพานดังนี้นะครับก็มีคติอยู่2ประการก็คือต้องบวชภายในวันนั้น กับอีกอันหนึ่งก็คือปรินิพพานนะก็มีตัวอย่างเยอะแยะเลยในพระไตรปิฎกมีทั้งท่านที่บวชภายในวันนั้น ท่านแรกเลยก็คือท่านพระยสะอย่างนี้นะ มีทั้งท่านผู้ที่ปรินิพพานก็มีนะพระเจ้าสุทโธทนะสันตติมหามาตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีตัวอย่างปรากฏอยู่เยอะแยะนะครับทำนองนี้ ก็ตามนี้เลยเพียงแต่ตรงนี้คือบอกเหตุผลเพิ่มขึ้นมาเหตุผลหลักๆก็คือ เพศของคฤหัสถ์นั้นเป็นเพศไม่มีกำลังเป็นเพศกำลังสามนะ ไม่อาจจะรองรับคุณ คืออรหัตผลหรือความเป็นพระอรหันต์ได้นะครับ พระเจ้ามิลินก็ยอมรับคำตอบพร้อมทั้งเหตุผลนี้สาธุพันเตนาคเสนะเอวเมตังตัถาสัมปติชามิ ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญสาธุนะสาธุนะสาธุก็คือยอมรับถูกแล้วครับดีครับดีครับนะ กระผม ยอมรับซึ่งคำอธิบายตามที่ท่านอธิบายมาทุกประการ ขีณาสวะภาวะปัญโห ทุติโยนะก็ปัญหาว่าด้วยเรื่อง ความเป็นพระอรหันต์ภาวะความเป็นพระอรหันต์อรหันตภาวะเนี่ยขีณาสวะภาวะ จบแล้วนะครับ นี่ปัญหา ขีณาสวะภาวะปัญหานี้กล่าวถึง ภาวะความเป็นพระอรหันต์นี่เป็นสภาวะที่ ไปฆ่าหรือทำลายชีวิตคนหรือเปล่า ตอบว่าไม่ใช่นะก็เป็นภาวะที่ดียอดเยี่ยมที่ควรจะเข้าถึงควรกระทำให้แจ้งเลย เพียงแต่ว่าเพศของคฤหัสถ์นั้น เป็นเพศมีกำลังสามไม่อาจที่จะรองรับความเป็นพระอรหันต์เอาไว้ได้นะผู้ที่เป็น พระอรหันต์ในเพศฆราวาสก็เลยมีคติอยู่2ประการ1คือต้องบวชภายในวันนั้นเท่านั้น กับ2คือปรินิพพานนะครับอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น อีกปัญหาหนึ่งปัญหานี้ก็ หลายท่านก็ยังมีสงสัยอยู่ได้ยินอยู่เรื่อยๆปัญหานี้นะก็พอได้มาอ่านตรงนี้และดูบาลีประกอบด้วยก็ ถือไว้ตามนี้แล้วก็ตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็เป็นไปตามนี้อยู่แล้วเพียงแต่ตรงนี้ท่านก็เพิ่มคำอธิบายมาอีกสักนิดนึงนั่นเองทำนองนี้นะครับ